ว่าสิลงมาซอยพอแล้วแล้วเนาะโอ้ย ทำคอนเทนต์มาหยอกสาวๆเกี่ยวข้าวผัด มาดูสาวๆเกี่ยวข้าว
ขาคนก็จะตายแล้ว
<laughs> โอ้โอ้โอ้
โอ้เอาเอาเอา
ใจเย็นๆต้องฟ้อนพร้อมเกี่ยวข้าวนี่ต้องฟ้อนไปนำ
ใจเย็นๆบ่
ใจเย็นๆขึ้นน้ำต้มไก่นี่เนาะ
รถเต็มหรือเปล่า อืมบ่เต็ม
ปิ้งไก่ปิ้งไก่ก็ขายข้าวกะเกี่ยวเนาะ
ปิ้งไก่ก็ขายข้าวก็เกี่ยวนะคะ
สำหรับใครที่สนใจเจ้าของร้านหรือว่าปิ้งไก่
โอ้ยก็ชุดชาวโขงค่ะร้าน เจ้าของร้านก็โสดเด้อค่ะเด้อ
<laughs> เอาเจ้าของร้านก็โสดบ่นี่
นะ โสด
พาหนีเข้าได้นะของพาหนีป่าได้นะ
วันนี้พานหมีหนีลงทุ่งนากะว่าสิมาเกี่ยวซอยไปสิแล้วแล้วฮะนะ
ว่าที่มาเกะสวนสเกะแล้ว
ว่าสิมาเกี่ยวซอยไปเกี่ยวแล้วแล้วโอ้
เอาดูบ่พานเกี่ยวนี่
โอ้ยกับบ่ละ
หน้าเนยยังอยู่
โอ้นาเหนือสิลงมาอยู่
บ่ทันแล้ว
เฮาสิทานถ้าจ้างง่ายละ150 <laughs> บ่ไปบ่ 150
สตาร์ทแรงละ 200
โอ้ย
นี่สตาร์ทแรง200มึงยังที่มาเอา150มึง
อ๋อ200โอ้
ตอนนี้คู่อัน63องค์มาเทศไป
เอาละลา
เอาละลางานละร้อย
<laughs> เออเอาละลาง่ายละ100เนาะ เป็นปีสังเหลงเข้าผอมคนละปัน150เหลงเข้าพร้อมคนละปัน
มันหมาเลยเฮ้ย
<laughs>
คนก็กินปั้นหนึ่งไง
เออ
ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม
10 โมง 15 นาที
จะไปเจ้าใหม่อยู่
โอ้จะไปเจ้าใหม่บ่
หักแท้ไปนะลุงตุ่น
กินหมูหมูเลยเนาะ
นี่นะบอกนี่นะลุงตุ่นเด้อ
แต่ละรอบนี่
คนไว้ไปใส่ชุบเลย
ลุงตุ่นไว้เลี้ยงป่าเผาก็บอกนะ
ปลาได้จ้านะบ่
ป่าเผาก็ได้รถคนละ50 บาทเขาสิเผาให้กิน
ไอ้ติ้นดังไพ่ไอ้ติ้น
คนละ5 บาทเสร็จปะ
ถ่ายอยู่เลยนี่
เสร็จแล้วนะคะ
นี่ถ่ายอยู่นี่นี่นี่
แล้วนะจ้า อันพานหนีเข้าทงกันลงกันลงมา
<laughs> โอ้
เก็บอะไรเลยเก็บไม่มีเยอะเลย
ลงมาเก็บอะไรนี่เลย ว่าที่ลงมาถางป่าพักงาน ฮะ 10 โมง 15 นาที ผักน้ำผักน้ำอยากแห้วตายเนาะ
บ่แห้วแล้วมันอย่างนั้นบ่ถางต่ำถางเดี๋ยวมันกว่า
ต้องถางพอ
ตรงนี้ก้อยก่อน ถางต่ำ นี่ตัวนั้น
โอ้ยแล้วแล้วเนาะนี่นะ แล้วก่อนเวลาอีก นี่บรรยากาศท้องทุ่งนานะครับ วันนี้ก็ทำงานประมาณ ตั้งแต่8 โมงนะครับตั้งแต่8 โมงถึง10 โมงนะฮะ ทำแป๊บๆก็ได้200แต่ว่ากว่าจะได้200นะครับ ต้องสู้กับแดดนะฮะนี่ ต้องสู้กับแดดอันร้อนแผดเผาหลัง ทั้งหน้านะครับผมกว่าจะได้เงิน200ก็คือ ค่อนข้างที่จะยากลำบากอยู่นะฮะ ชาวบ้านก็จะขึ้นไป รอรับเงินนะฮะ200 บาท แล้วก็ตอนบ่ายก็จะไปของเจ้าอื่นต่อ
เอาเวลามึงเอาอันนั้นมันคือไปแม่นเฉียงมึงวะ